สวัสดีครับ ผม Wannabepie นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Final Fantasy หก Pixel Remaster ภาคนี้ผมก็เคยเล่น รู้สึกจะเคยเล่นครั้งหนึ่ง แต่เล่นแบบไม่ได้จบนะฮะ ก็ไม่ได้เนื้อเรื่องมากนะ ก็วันนี้เริ่มใหม่เลย ไป แม้แต่พลังเวทมนต์ ก็หายสาบสูญไป และสิ่งมีชีวิตก็ค่อยๆกลายเป็นผืนดินแห้งแล้ง เหมือนสคริปต์มันข้ามนะ และใช้พลังอำนาจอะไรกาศมาเป็นหนทางครอบครองโลกทั้งใบ เหมือนสคริปต์มันข้ามหน่อยหนึ่งนะ จะมีใครโง่เขลามากพอที่จะทำให้ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นอีกจริงๆเหรอ อืม เวชเมืองอยู่นั่นไง ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเอสเปอร์ถูกแช่แข็งอยู่ อยู่ที่นั่นมานับพันปีหลังจากสงครามเวทมนต์ เฮ้อ ไม่แน่ว่าคราวนี้อาจจะเสียเวลาเปล่าอีกเหมือนเดิม ข้าก็ไม่รู้ พวกเขาไม่ยอมบอกเราใช้นาง ไม่ยอมให้เราใช้นางหรอกถ้าข้อมูลนั้น เชื่อถือไม่ได้ อ๋อ ใช่แม่มดของเรา นี่เป็นนางเผาชุด ทหารชุดเกราะ โอ้ ห้าสิบนายภายในสามสิบนาทีงั้นเหรอ สุดยอด เด็กนี่จะไม่หายใจด้วยซ้ำ ถ้าเราไม่บอกให้ทำ พวกเราจะเข้าพลังที่ตะวันออกไปได้แล้ว นี่คือนางเอกนะ อืม <coughs> ก็ Pixel Remaster ก็ใช้ได้เลย มันก็ยังมีความเป็น เอ่อ เท่าไหร่นะ สิบหก บิต แปด บิต แปด บิต สิบหก บิตอยู่ แต่ก็มีความ เอช ดี ขึ้นนะ คมขึ้น ผมต้องกดข้ามไหมเนี่ย กดข้ามไม่ได้ โอ้ช้าจัด ข้ามไม่ได้ด้วย <coughs> เมื่อก่อนทำเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ ทำเอฟเฟกต์แบบ มันเหมือนเดินอะมันเหมือนเดินเข้าไปจริงๆอะโอ้กว่าจะถึง ถามจริง เร่งให้หน่อยได้ไหม โอเค คือให้ฟังหนึ่งเพลง ให้เด็กหญิงนี่นำเข้าไปก่อนเลย อย่าเสียเวลากับปลาซิวปลาสร้อย จำไว้ว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร ลุยเลย โอเค เมนูสอนเล่น ผู้นำจากกลเวท ทหารเวท ทหารบิ๊ก ตอนนี้ยังใส่เกราะอยู่ ก็ไปเดินได้เลยมั้ง เวลอะไรนะ เวลสาม กับเวลหนึ่ง เกราะจากกลเวทจักรวรรดิ <coughs> แม้แต่นาเช่ก็ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว อาสู้ เสียงหลงเฉย ลำแสงไฟ ลำแสงไฟ ลำแสงสายฟ้า Level up เวทกับบิ๊ก เจออีกแล้ว เฮ้ย มีหมาด้วย สี่ร้อย สามร้อย แสดงว่าหมาแพ้ไฟ โอเค ยังเลเวลไม่อัพ ยิงอย่างเดียว ชิวลำแสงแห่งไฟ ทางขวาได้ไหม อย่า อย่าพึ่งเลย ไป เดินขึ้นเถอะ ไปตามทางอย่างเดียวก่อน อุ้ย โดนล้อม สี่ตัว อ๋อ สามตัวเว้ย โดน แอมบูช ก็คือจะโดนตีก่อน ถูกไหม แรม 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 เรียบร้อย level up ก็สำหรับในเรื่องเกมนี้นะ ผมยังไม่เคยรู้เลยนะ ก็อาจจะหลงทางบ้างอะไรบ้างก็ ปกป้องเมืองไว้ ก็อาจจะขออภัยล่วงหน้านะฮะ ตีทหารก่อน โอ้โห สวยแล้ว เหลือเลือดสามสิบ ต้องใช้ลำแสงเคียว ลำแสงแห่งการเยียวยา พลังเยียวยา เยียวยาตัวเองไป อ๋อ โอเค ได้อยู่ เอ ที บี มันไม่วิ่งเนาะ เวลาที่เลือก skill โอเคอยู่ ไป เข้าเหมือง แหล่งข้อมูลของเราบอกว่าคนงานขุดเหมือง เอสเปอร์แช่แข็งขึ้นมาจากอุโมงค์แนวตั้งที่พวกเขากำลังขุดอยู่ต้องเป็นที่นี่แน่ๆ แปลแปลกๆเนาะ แต่ดีแล้วครับ ดีกว่าไม่มีเลย เรียนรู้เกี่ยวกับจุดบันทึกแน่นอน สามารถใช้เต็นท์และถุงนอนได้ที่จุดแสง อันนี้คือเลือดมันไม่ได้เพิ่มนะ โอเค บันทึก แล้วก็ โอเค ไอเทมมันน่าจะต้องไปใช้ อ้าว โอเค มีโจรกับแวรัส อ่า เต็นท์ เต็นท์ก็ต้องหามา ป่ะ อ่า ข้าจัดการเอง ถอยไป โอ้ วิ่งชนเลยครับ พวกเราไม่ยกเอสเปอร์ให้หรอก ยูมี จัดการพวกมัน ยูมีคือตัวอะไรวะ บอสตัวแรก หยุดก่อน สิ่งนี้คือพวกเราต้อง มันต้องฝึกให้พวกมันเฝ้าเหมืองแน่ๆ ให้มันเฝ้าเหมืองแน่ๆ เจ้าพูดเรื่องอะไรน่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่คืออะไร ไม่รู้เลย เคยได้ยินเรื่องหอยทะเลสายฟ้าไหม มันคือสัตว์ประหลาดที่ดูดกลืนสายฟ้า เก็บพลังงานไว้ในเปลือกหอยของมัน แล้วก็ ใช่แล้ว ห้ามโจมตีที่เปลือกหอยเด็ดขาด เข้าใจแล้ว อ๋อเนี่ย ห้ามสายฟ้าด้วย งั้นลองน้ำแข็งดูด้วยครับ อ๋อ มันจะหดนี่หว่า ต้องค่อยๆตี ใช่ไหม ร้อยเจ็ดสิบห้า เอ้ย นี่ไง เมกะโวลต์ โอ้โห ริบหาย ต้องรอมันออกมา บ้าจริงๆ ตายคาเครื่องมาแล้ว เมือก เยียวยาไม่ได้แล้วมั้ง ตายละ อุตส่าห์เตือนแล้วเตือนอีก ก็ยังไปตี อ๋อ เมือกทำให้สโลว์ โอเค ว้าก ลังเยียวยา ฮิวแรงมาก ออกมาเร็ว จริงแล้วแรงเท่ากันนะจะไฟ หรือสายฟ้าแต่เพราะว่าตัวนางเอกมันน่าจะ น่าจะเลเวลสูงกว่าก็เลยตีได้แรงกว่า เอ้ยบักขำเวทเอ้ย เอาแล้วสวยแล้ว โอ้ยโดนคนละนิด อ่านานมากครับ ต้องรอมันออกมาครับ เอาเลยลุย โอเคชนะละเยี่ยม บ้าบอ คือไอ้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือตีตอนตอนที่กด เอ่อเวทตีใช่ไหม มันเลือกเป้าไอ้นั้นไม่ได้เพราะมันกำลังหดพอดีแล้วก็นั่นแหละ อ่ะ เวท <laughs> เวท ไม่สามารถชุบได้ แย่ละทำไงอะเนี่ย เวทก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ริชเชอร์กับโจน เอสเปอร์ นี่น่ะเหรอเอสเปอร์แช่แข็ง สิ่งนี้ทำให้ข้ารู้สึกหวาดหวั่น รู้สึกอะไรแปลกๆ สัตว์ประหลาดแช่แข็งเริ่มปล่อยแสงหน้าขนลุกออกมา แสแสงแสงนั้นมาจากไหนกันว้า เอ้าเวท นั่นมันอะไรกันเวทล่ะเวทอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้า อ้าวเฮ้ย ปรุม อ้าว เรียบร้อย ฟื้น เสียงเปิดประตู อยู่ที่นาเช่อ้าวตื่นแล้ว ขอนอนต่อ ไหนคุย ข้าอยู่ที่ไหนกัน มึน โอ้โอ้ข้าเพิ่งจะเอารัดเกล้าออกไปให้เองนะ หัวข้าปวด ใจเย็นก่อน นี่คือรัดเกล้าทาสคนอื่นใช้มันเพื่อควบคุมเจ้า มันจะทำให้เจ้าสูญเสียความคิดของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าจะทำตามทุกอย่างที่พวกเขาบอก ข้าจำอะไรไม่ได้เลย อย่ากังวลไป แล้วเจ้าจะนึกออกทั้งหมดเองอีกไม่นาน อืมนึกไม่ออกค่ะ หญิงสาววัยรุ่นลึกลับ ถือกำเนิดมาพร้อมพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ และโดนจักรวรรดิเกสทาเลียนจับไปเป็นทาส เธอคนนั้นชื่อว่าเทอร่า กดปุ่ม Enter เพื่อยืนยัน ใช้ชื่อนี้ใช่ไหม ใช่แล้วครับ ข้าชื่อเทอร่า เหลือเชื่อเลย ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีใครฟื้นความจำได้เร็วขนาดนี้ เจ้าจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆแน่ๆเลย โบ้โบ้เอ้ยกูจะพากย์เสียงหมาทำไมวะ เปิดประตู พวกเรามาที่นี่เพื่อจับผู้บังคับชุดเกราะจากกลเวท เอาละ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ส่งตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นมา นางเป็นสายลับของจักรวรรดิ จักรวรรดิชุดเกราะเวท ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ออกไปจากที่นี่พวกนี้ไม่ฟังเหตุผลหรอก ทางนี้เร็วเข้า ซนก่อนได้ไหม ไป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 อย่าซนอย่าซน ออกจากทางนี้เอ่อจะผ่านทางเหมือง ข้าจะพยายามถ่วงเวลาให้เจ้า โอเคเราออกประตูหลังครับ บนนั้น อ้าว ไหนบอกจะช่วยไง รีบไปเร็ว เข้าเหมือง เมืองนาเช่ชั้นสาม รีบไปเร็ว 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 จุด save โอเค ตอนนี้มีชื่อแล้วครับ เทอร่า ขอตัดจบนะฮะสำหรับ Final Fantasy หก part ที่หนึ่งฮะ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สิบแปด นาทีเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป แล้วเดี๋ยวผมเล่นต่อเลย สวัสดีครับ